ค่ะนี่มีข้าวหมูแดงก็มีข้าวเปล่าไข่พะโล้แกงส้มปักใต้แกงเขียงอะค่ะปลาหน่อไม้ ดองแล้วก็มีต้มไว้กินน้ำกับน้ำชาเช้าๆชาวสงขลาก็จะกินกับน้ำชาเช้าๆ แครกเกอร์มอลคีก็ยังมีอยู่นะคะหญิงซื้อมาเยอะ แล้วก็มีรสสาหร่ายค่ะแล้วก็มีขนมปังอันนี้แม่หญิงชอบนะคะคลุกมะพร้าวเนี่ยแล้วก็มีขนมครกเจ้าอร่อยนี่แม่ก็ชอบเจ้านี้แล้วก็ขนมถั่วและนี่แม่ชอบมากกินทุกวันสมัยอยู่อันนี้เค้กกล้วยหอมอันนี้ ดีน่าไรเบอรี่แล้วก็มี น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะอันนี้น้ำมะพร้าวอ่อนค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ ไปค่ะไปใส่บาตรกันเลยค่ะเพื่อนๆเลยที่ได้ส่งให้ลูกให้ใครมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะเพื่อนเสียงเจ้าตัวนี้ค่ะเสียงดีเสียงแจ๋วมากสวยด้วยลายสีสวยด้วยนกแก้วสีสวยด้วยนกแก้วของร้านแกงเนี่ยค่ะเพื่อนๆบาตรกับหลวงตาสอนวัดแจ้งค่ะเพื่อนๆมีข้าวหมูแดงไม่โทษค่ะไข่พะโล้น้ำเปล่า แกงส้มปักใต้ต้ม ขนม ปัมขนมสอแลที่แม่ชอบที่กล้วยหอมแครกเกอร์มอลคิดรสสาหร่ายญี่ปุ่น
ล้างเพื่อนล้างเพื่อน
แล้วก็ใส่หลังเพื่อนน้ำเปล่า หลวงตานี่น้ำมะพร้าวอ่อนเย็นๆอยู่เลยยังเย็นอยู่เลยหลวงตา เย็นชื่นใจ ค่ะ สาธุสาธุสาธุ มาแล้วเจ้าไมเคิล เจ้าไมเคิลลิงกังเขาตังกวนเข้าใกล้มันมากไม่ได้นะคะเพื่อนๆมันดุ มันมาหาสาวแถวเขาน้อยค่ะเพื่อนๆ
นี่หญิงนุซาร่านั่งอยู่นู้
นี่ไมเคิลนี่ไมเคิล
นุซาร่าล่ะ
มาดูไมเคิลจ้ะ
นุซาร่าอยู่นุซาร่านั่งอยู่นู้
ไม่หาน
ฮะ
ไม่หานอ่ะโอ้
นี่ซาร่านี่มาเลย
โอ้น่ากลัวอะไรอ่ะโอ้ย
แม่ของไมเคิลนะ
วายโอ้โหน้อง <laughs> โอ้ยอย่า ไมเคิลเพื่อนๆ มีวันพุธค่ะ นี่ก็ใส่บาตรมาแล้วนะคะหนีมาเดินขึ้นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆแดดมาเร็วมากค่ะช่วงนี้ มาค่ะมาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย ถึงยอดเขาน้อยนะคะเพื่อนๆนั่งพักอยู่ร้อน นี่แดดออกเร็วค่ะเพื่อนๆนี่ดูฟ้าสิคะสีสวยค่ะหน้าร้อน ถึงแล้วนะคะเขาน้อยยอดเขา นี่ค่ะยอดเขาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ มาทุกวันหญิงก็ถ่ายทุกวันนั่นแหละค่ะเพราะว่าฟ้าอารมณ์ไม่เหมือนกันหรอกค่ะสักวันหนึ่งอะ เป็นไปตามวันค่ะเพื่อนๆ อารมณ์ <laughs> ตรงนั้นนั้นที่ยื่นออกมาเขาเรียกแหลมสนพรนะเพื่อนๆฟ้าเนี่ยอารมณ์จะไม่เหมือนกันหรอกค่ะสักวันนึง ตรงนั้นเห็นเขียวๆนะ ลิฟต์ขึ้นเขาตังกวนค่ะเพื่อนๆนั่นนะคะเขาตังกวนนะคะ ตรงนั้นนะเขาตังกวนตรงนั้นเห็นไหมคะประภาคารอยู่บนเขาตังกวนค่ะเพื่อนโอ้ยไมเคิลเพื่อนๆไม่มีใครกล้ากลัว เข้าใกล้มันมากไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันดุ ไอ้ไมเคิลนะคะนั่นน่ะ อย่าอย่าอย่าโอ้ย่อย่อย่า เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยไอ้ไมเคิล ไมเคิลค่ะเพื่อนๆ ไมเคิลมันดุ ดุมากค่ะเพื่อนๆไมเคิลเนี่ยดุ อย่าเข้าใกล้มัน มาแล้วเจ้าไมเคิล เจ้าไมเคิลลิงกังเขาตังกวนเข้าใกล้มันมากไม่ได้นะคะเพื่อนๆมันดุ มันดุ มันมาหาสาวแถวเขาน้อยค่ะเพื่อน
พี่หญิงนุซาร่านั่งอยู่นู้
ๆนี่ไมเคิลนี่ไมเคิล
ซาร่าล่ะ
มาดูไมเคิลจ้ะ
นุซาร่าอยู่นุซาร่านั่งอยู่นู้
ไม่หาน ไม่หานอ่ะโอ้
นี่ซาร่านี่นะ
โอ้น่ากลัว
แม่ผมไม่ขึ้นนะ
ไหนอ่ะโอ้ย วายโอ้โหเนาะ อย่าอย่า ค่ะเพื่อนๆปล้ำอยู่แต่กับไมเคิลเนี่ย ลงเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอฮารีดังก็ยังเคยชื่นบานทุกวันได้ร้องสมใจ
สถานีตอนเย็นค่ะเพื่อนๆมาซื้อโครงไก่ให้ตัวเล็กเมื่อเช้าหญิงมาซื้อโครงไก่แล้วมันหมด แล้ววันนี้หญิงก็เลยซื้อตอนเย็นค่ะเอาไปให้มันถึงกรมหลวงเย็นค่ะเพื่อนๆ6 โมงเย็นค่ะ ชานมก็วิ่งมาเลยเมื่อกี้ชานมกับลาเต้ก็วิ่งมาเลย น้องชานมมาแล้วลูก ชานมชานมชานมน้องชานมอันนี้หมาอื่นมาด้วยเพื่อนๆไอ้ หมาอื่น ไอ้ ชานมลาเต้สตาร์ทไม่ติดค่ะเพื่อนๆ6 โมงเย็นแล้วค่ะรถสตาร์ทไม่ติด ไอ้ยา ไกลด้วย รถสตาร์ทไม่ติดค่ะเพื่อนๆรถสตาร์ทไม่ติดแต่ไม่มีโทรศัพท์อีกต่างหากโอ้มีแต่แท็บเล็ตแต่ไม่มีโทรศัพท์ ต้องแบบเนี่ยค่ะไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆโอ้ไกลด้วยอ่ะ โอ้เอาเพื่อนๆบอกป้าแดงบอกป้าแดงไกลด้วยป้าแดงติดหน่อยนะป้าแดงนะพอติดแล้วหญิงก็เลยเอาข้าวมาให้ชานมไมลาเต้ก่อนค่ะยังไม่ได้ดับเครื่องค่ะเพื่อนๆโอ้ยหญิงกลัวมัน เดี๋ยวกลัวมันดับอีก เนี่ยค่ะเย็นแล้วค่ะ6 โมงครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆที่กรมหลวงค่ะเพื่อนๆ